เอาละ
เอาแล้ว
เอาละอ่ะ
จัดมา
สวัสดีครับวันนี้ มาพบกับ สุดสุด สุภาพบุรุษบอยแบนด์แห่งร้าน Terbikeshop นะครับผมสุดหล่อประจำร้านนะครับนั่นคือ
บ้าเจ้าฟุก
พระเจ้าพระเจ้าฟุกนะครับพูดที่มีหัตถ์พระเจ้าไม่ใช่หัตถ์ตะวันนะฮะหัตถ์ตะวันต้องไปดูในการ์ตูนเอาเองนะฮะ อ่าวันนี้เรามารีวิวเจ้า Rebel ห้าร้อยนะครับผมขอบอกว่าคันนี้แต่งแบบ โทน dark dark เลยทีเดียวโทนดำดำดีสีไม่ตกอะไรขนาดเนี้ยฮะสีทนได้นะครับ
ดำดุดุ
ฮะ
ดำดุดุ
ดำดูดูสีไม่ตกนะครับผมคันนี้เป็น Rebel ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ
ใช่ครับผมสองพันสิบเจ็ด
อ่าใช่แล้วคันนี้เขาบอกว่าแต่งมาแบบพองาม นะ
ออกแนวฮาร์เลย์หน่อยนึง
อ่าใช่ครับออกแนวเดินทางมากกว่าเป็นแนวเดินทางนะครับอันนี้มีพนักพิงด้วย
ใช่
หรืออีกมุมหนึ่งคือมันสามารถ อะไรนะรัดของได้นะครับถ้าคุณอยากรู้ว่ามันรัดของยังไงเข้าไป search ใน Google หรือ YouTube เอาดูเองนะครับเพราะผมขี้เกียจจะบอกเปลืองน้ำลาย ไอ้เหี้ยอ่ะเรามาชม detail รอบคันกันเลยดีกว่ามาพี่เป้ามาคันนี้ครับโอ้ยยางหน้าแบบ
โอ้ลายร้อนแรงมากเลย
ใครแบบว่าที่บ้านแก๊สไม่มีนะครับอย่าลืมเอาไฟที่ที่ยางดึงออกไปนะครับเข้าไปจุดได้เลย แก๊สหมดก็เอาดึงไปดึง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 ยางรถมาทีนะฮะ
ดึงดึงยังไงมันดึงหน้าวะ
ดึงหน้ามึงอะ กิ้วกระดาษอะ
<laughs>
กิ้วกระดาษอะไม่เอานะครับอันนี้กระจกเดิมนะครับผมมีมาให้นะครับผมไฟตากลมแน่นอนนะครับผมไม่มีตาเหลี่ยมนะครับ
อยากได้หาซื้อเอา
ไปซื้อเอาเองเหอะ
ตาเหลี่ยม
ฮะ
ตาเหลี่ยม
ตาเหลี่ยมเหรอ
ใช่
เออตาเหลี่ยมก็เป็นน้องตากลม โอเคไปไปไปต่อไร้สาระนะครับผมคันนี้
เคยมีสาระด้วยเหรอ
คันนี้เป็นท่อแบบ full system เนาะ
ใช่ครับ
อ่าแต่เขาไปไหนไปทำแบบสีแบบดำๆมารับประกันเลยแล้วนะครับว่าไม่ไหม้แน่นอนเพราะมันไหม้มาแล้ว
สีดำอยู่แล้ว
มันเออมันมันดำอยู่แล้วไงไม่ต้องกลัวว่าท่อจะไหม้นะครับมันดำมันทำมันแล้วไงโอเคนะครับคันนี้อ่าคันนี้เป็นตัวท็อปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับมีกันรอยแข็งมาด้วยนะครับแถมตัวนี้ยื่นอะไรนะเกียร์โยง
ใช่
โอ้โหแบบขี่แบบฮาร์เลย์นะครับ ใครขายยาวๆไม่ชอบ
ให้ ให้ความรู้สึกแบบขับฮาร์เลย์อยู่
ขี่ เหมือนกูบูลลี่เขาอ่ะ ไปไปต่อต่อต่อนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะมีของแต่งนะครับไฟเลี้ยวหลังแต่งนะครับผมอ่าไฟท้ายแต่งนะครับโอ้โหแม่งของแต่งเยอะจริงๆอันนี้ก็ เป็นพนักพิงนะครับถ้าใครแบบเมื่อยหลังนะเมียเมื่อยหลังหรือว่ากิ๊กเมื่อยหลังก็แบบ จับมันได้นะครับมีมีอุปกรณ์เสริม
ใช่
มันติดคิดว่าจะติดเหลืองก็วันนี้แหละ
พิงหลังอย่างเดียวใช่ไหมไม่ได้พิงไม่ได้พักพิงใจ
อืมใช่
อะไรครับนี่
อะไรครับอ่ะโซ่สเตอร์โอ้โหใหม่ๆกันเลยทีเดียวครับเหลือๆเต็มๆนะครับขับไปถึงเยาวเยาวรงเยาวราชหนีขึ้นเชียงรายออกบำนุมเปเข้าเวียงจันทร์ออกมากรุงเทพแล้วก็วงที่อะไรนะ
โอ้โหเต็มเต็ม สีลม
สีลมต่อโอเคไม่เป็นไรครับเหลือเถอะ อ่าลืมไปคันนี้ อันนี้อะไรนะ
ครอบถัง
ข้อถังแต่งนะครับผม
เต็มถังเลย
อืมเต็มถังแน่นอนครับก็มีการรอยแต่งนะครับผมคาร์บอนนะครับไม่รู้คาร์บอนหรือเปล่านะมั่วไปก่อน
ใช่คาร์บอน
คาร์บอนตรงไหน
เอ้า
ไม่รู้ ถังมันใครเป็นคาร์บอนเหรอ
อ๋อนี่ก็กันรอยถังไง
เอาเหรอ โอเคครับ อ่ามีอะไรนะ อ่าที่จับโทรศัพท์นะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะโทรศัพท์จะหลุดนะครับเพราะมันล็อกอยู่ มันล็อก
ไม่ต้องกลัวหลงทางด้วยนอกจาก Siri บอกทางผิด
ใช่ ไปเถียงกับ Siri เอาเองอะนะ <laughs> ทีหลังอะไปมา อย่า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 จำผิดนะครับ Rebel นะครับผมลืมบอกเลยเราขายไปหลายครั้งแล้วแต่ลืมบอกว่ามันสตาร์ทยังไงนะครับกุญแจมันขันตรงไหนนะ
ขันตรงไหน
ขันตรงนี้ ดู คนบางคนเขาไม่จับอย่างเงี้ย
หาไปสิ
เหมือนช่างเหมือนเหมือนพนักงานที่ร้านแอดมินเราครับ บ่นอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง Rebel เอ้ยกุญแจไหนพี่ตรงนี้
ใครวะ
ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ตัวเองแหละ
ใครวะ
อ่ะมาดูคันนี้นะครับปีสองพันสิบเจ็ดนะครับแต่เราวิ่งมาเพียงแค่นี้เองมาดูเร็ววิ่งน้อยมาก ควิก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  คันนี้วิ่งมาเพียง
โอ้
สองหมื่นเจ็ดพันแปดสิบสอง กิโลเอง
วิ่งหรือเข็นเนี่ย
นอน อ่ะอ่าเรามาชมเสียงท่อกันดีกว่าคันนี้ไม่ได้ท่อเดิมนะเป็นท่อแต่งนะครับ
จอดเฉย
เป็นทรงกรวย
ๆกรวย
กรวยทรงกรวยทรงกรวยนะจ๊ะ
พอก่อนในช่องบิน
อ่าเรามาฟังเสียงท่อกันดีกว่านะปีสองพันสิบเจ็ดนะฮะ อ่าเสียงสองสูบแน่นๆแน่นๆกันเลยทีเดียวนะครับผม อ่าเรามาเบิ้ลเสียงสองสูบกันดีกว่ามา Rebel ทรงแบบฮาร์เลย์ เสียงไม่ได้ลั่นมากนะแบบ เขาเรียกลั่นแบบผู้ดีอ่าเดี๋ยวมาดูท่านั่งกันดีกว่านะครับว่าท่านั่งไอ้คันนี้จะเป็นยังไงนะ
อะไรพอดี
อ่า Rebel มันก็จะแบบทรงมันแบบอะไรนะ cruiser
ใช่ cruiser
แต่นี้เขาจัดทรงมาใหม่เห็นป่ะ โอ้ยเฮียลวก
บอกเลยนั่งเหมือนฮาร์เลย์เลย
<laughs> ถ้ามันฮาร์เลย์เลย สามารถแบบว่าใครที่ชอบ custom รถนะครับก็สามารถเอาไป custom ต่อได้นะอ่ะ
custom แฮนด์เนาะ
ฮะ
แฮนด์สูงๆอ่ะ
ถ้าชอบแบบอย่างนี
ใช้
ช่อบแบบอย่างนี้ก็แล้วแต่สะดวกของท่านนะครับว่าท่านถ้าท่านตะคริวไม่กินจักรแล้ก็แล้วแต่ท่านเลยครับผม
ไม่เน้นจักรแลแห้ง
ฮะ
เน้นจักรแลแห้งไง
ถ้าใครจักรแล้เปียกก็อย่าลืมไปชูอย่างนี้นะครับแห้ง นิวเวียไม่ต้องเข้าครับแฮนอย่างเดียว แห้ง <laughs> อ่ะคันนี้นะครับอ่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างไหมเปล่า
คันนี้มีโปรโมชั่นฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันรถหายไฟแนนซ์จัด นะไฟแนนซ์จัดให้ถึงหน้าบ้านเลยครับ
ใช่ครับผมสามารถกลับไปดูแลดูแลถึงท่านถึงหน้าบ้านเลยนะครับว่าใครที่แบบว่าติดโควิดอยู่ไม่ต้องห่วงนะครับผมไฟแนนซ์ก็ออกได้เช่นเดียวกันนะครับขอแค่ท่านแค่อยู่บ้านพอ
ใช่
เนาะอ่ะถ้าใครสนใจเจ้า Rebel ห้าร้อย คันนี้นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับอย่าลืมเข้ามาชมที่ร้าน Terbikeshop นะครับร้านตั้งอยู่ที่กทมเขตหนองจอกอ่ะชมหน่อยร้านเรามีรถเลือกมากมายนะครับตามสไตล์ของท่านเลยครับผมถ้าใครอยากได้ความสปอร์ตก็มีสปอร์ตนะครับใครอยากได้คลาสสิกเราก็มีคลาสสิกนะครับแต่เราไม่มีเวฟขายนะครับผม โอเคนะครับผมขอจบรีวิวเจ้าอ่า Rebel ห้าร้อยคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมโอเคถ้าใครจะติดตามช่อง YouTube ก็กดไลค์นะครับกดแชร์อ๋ออย่าลืม TikTok กันด้วยนะจ๊ะกด TikTok กันด้วยนะถ้าไม่กดติดตามก็ไม่ต้องกด ใช่ไหม
ใช่
ก็ไม่ต้องกดแค่นั้นแหละ เลื่อนผ่านไป
กดหน่อยก็ได้เดี๋ยวน้อยใจนะ
ไม่น้อยใจหรอก ไม่งอนด้วย
โอ้อุตส่าห์ทำคลิปลง
อุตส่าห์ทำคลิป ทุกวันนี้ต้องทำอะไรนะประกันลูกกระเดือกอะ คอจะแห้งตายโอเคขอจบวีดีโอนี้ดีกว่านะครับรู้สึกว่าฝนจะมานะโอเคสวัสดีครับ